บางทีเราเจอคนที่พูดเก่งๆ คิดว่าคนเนี้ย extrovert แน่ๆเลย แต่ความจริงเขามาบอกเราว่าเป็น introvert อะ
ก็เลยทำให้เราแปลกใจใช่ป่ะว่าเฮ้ยทำไมเรดาร์เราผิดวะ
อยากจะบอกว่ามันมี สาม สิ่งหลักๆ ที่ทำให้คนเข้าใจผิดเกี่ยวกับคน introvert เลย มันไม่ได้แบบตายตัวว่าคนที่พูดน้อยคนขี้อายหรือคนอะไรเงี้ยจะเป็น introvert เสมอไปนะ แล้วเรามาดูกันว่ามันมีอะไรบ้าง อันดับแรกก็คือคน introvert ไม่ชอบคนไม่ชอบเข้าสังคม ไม่ชอบปาร์ตี้ มันก็มีส่วนนะ แต่มันก็ไม่ใช่ทั้งหมดไง ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ชอบปาร์ตี้นะ เออเขาก็มีมุมที่ชอบปาร์ตี้อยู่
อืม
เขาอาจจะแค่ชอบใน scope กลุ่มเล็กๆ เออแล้วค่อยกลับบ้านมาชาร์จพลังก็ได้ ข้อที่สองก็คือคน introvert หยิ่งนิ่งเงียบแล้วก็พูดไม่เก่ง
อืม
ไม่เสมอไปอีกแล้วนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยคือเป็น extrovert ก็เป็นคนที่เงียบแล้วก็ไม่ค่อยพูดเหมือนกัน มันอยู่ที่สังคมและการเติบโตที่เขาหลอมเขามา
อืม
เคยไหมเวลาที่เราจะถามอะไรบางอย่าง introvert ไปอ่ะเขาจะนิ่งก่อน เพราะว่าเขาเป็นสไตล์วิเคราะห์ในหัวก่อนแล้วค่อยพูด มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า เอ๊ะทำไมเขานิ่งจังวะ เอ๊ะทำไมเขาไม่พูดเลย เพราะว่าเขากำลังประมวลผลอยู่ข้างใน
และพอเขาประมวลผลเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะพรั่งพรูความคิดในสมองของเขาออกมาแบบสุด
ถ้าอีกฝ่ายอยู่ในจุดที่เขาสบายใจเขาจะพรั่งพรูมันออกมา
ๆอืม
แต่ถ้าอีกฝ่ายอยู่ในสังคมที่รู้สึกว่ามันไม่ได้secure ต่อการที่เขาสามารถพูดได้เยอะๆอ่ะ
อืม
เขาก็มีแนวโน้มที่จะพูดได้เท่าที่เขาพูดเท่านั้นเองและข้อสุดท้ายคือ
อืม
introvert เท่ากับเป็นคนขี้อาย
ไอ
อันนี้คือไม่ใช่เลย เพราะว่าเป็น extrovert เนี่ยก็ขี้อายเหมือนกัน
อืม
คือมันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น introvert ก็เป็นคนที่มีความมั่นใจได้เหมือนกัน
อืม อืมแนวโน้มมากกว่าไงว่าจะขี้อายแต่มันไม่ใช่ทุกคน
และอย่างที่บอกคือ introvert บางคนก็พูดเก่งมากเหมือนกัน <laughs> แล้วก็เข้าสังคมเป็นด้วย เพราะว่าเขาอาจจะได้รับการพัฒนาหล่อหลอมมาก็ได้ ไม่ว่าตอนที่เราเรียนเราเป็นหัวหน้าห้อง ที่จะต้องแบบว่าขึ้นออกไปพูดหน้าห้องบ่อยๆ คน introvert ก็สามารถทำได้ดีเหมือนกัน ถ้าทำอย่างนั้นไปเรื่อยๆซ้ำๆไปนานๆ
อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะดูว่าคนไหนอ่ะเป็น introvert หรือ extrovert เนาะอย่าดูที่การกล้าแสดงออกหรือการพูดเยอะตัดสินว่าเป็น extrovert เนาะอยากให้ดูที่การชาร์จพลังงานของเขาซึ่งเจ้าตัวเนี่ยจะรู้ดีที่สุดนะว่าเขาชาร์จพลังงานแบบไหน
และเพื่อนๆล่ะเคยเข้าใจผิดหรือว่าเจอเพื่อนเพื่อนรอบตัวที่มีแนวโน้มดูเหมือนจะเป็น extrovert แต่ความจริงเขาเป็น introvert บ้างไหม คอมเมนต์มาแชร์กันนะ